นี้จะแบบเยอะๆเป็นพิเศษนะครับ บางคนเนี่ยก็แบบแชททักมาทีเนี่ยก็จะนั่งยิ้มนานสองนานตั้งแต่แชทนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยพอโทรศัพท์เข้าก็จะหายไปเลยหายไปนานมากแล้วก็กลับมาอีกทีก็กับรอยยิ้มนะครับ ขอกล่าวว่าวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่เกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรนะครับที่มีอย่างจำกัดเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งทรัพยากรในวันนี้ของที่ผมจะนำเสนอเนี่ยก็คือในเรื่องของเวลานะครับ โดยในการตัดสินใจที่จะใช้เวลาในรูปแบบใดเนี่ยคนเราทุกคนเนี่ยจะมีพื้นฐานในการตัดสินใจเนี่ยอยู่3ข้อ ข้อแรกนะครับนั่นก็คือในเรื่องของคนเราเนี่ยมีเหตุผลของตัวเอง ข้อ2มีเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยทุกคนมีสิ่งจูงใจของตัวเองนะครับ ครับโดยในเรื่องของเวลาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคนบางคนเนี่ยก่อน ที่เป็นโสดเนี่ยก็จะแบบเพื่อนชวนไปไหนก็จะไปหมด แต่ว่าพอมีคู่ขึ้นมาเนี่ยก็แบบติดนั่นติดนี่ แบบเวลาแฟนท้องแท้งทีเนี่ยก็จะไป แบบต้องไปดูแล take care เขานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นค่าเสียโอกาสอย่างหนึ่ง อีกทั้งในเรื่องของเวลาได้ไปแบบไปทำกิจกรรมกับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟช้อปปิ้งซิ่งรถกดแชท ตีแบดเตะบอลแล้วก็ม่อสาวตรงนี้เนี่ยก็จะลดน้อยลงไปนะครับ อีกทั้งในเรื่องของต้นทุนที่เป็นในรูปของตัวเงินเนี่ยก็จะเป็นแบบต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรก็ได้หารเท่าหมด แต่พอกินข้าวกับแฟนเนี่ยต้องแบบเลี้ยงใจใหญ่รอ คือแบบจ่ายเพิ่มมากขึ้นแบบ ให้รู้ว่าเราร้อยนะครับ แล้วก็ในวันสำคัญเนี่ยกับเพื่อนเราไม่เป็นไร เฮ้ยปีหน้ามีอีกไม่เอาแต่กับเพื่อนเนี่ยแต่กับแฟนเนี่ยต้องแบบ ให้แบบพิเศษประทับใจยิ้มซึ้งๆนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเยอะ ซึ่งถือเป็นค่าเสียโอกาสอย่างหนึ่งที่เราคนมีแฟนเนี่ยต้องจ่ายไป อันนี้นะครับผมก็จะยกมาในแค่ของ2ประเด็นนั่นก็คือในเรื่องของเวลาแล้วก็ในเรื่องของตัวเงินนะครับ ตั้ม ต่อตามไปเซตก่อนได้ไหม
ไปแล้วว่าที่ไหนอะต่อใด
เฮ้โดมไอสเตเดียม
โอเคโอเคไปเจอกันที่น้ำเลย
อันนี้คือคนโสดชวนไหนไปเพ โอเคนะครับ แล้วในสเต็ปของคนมีคู่ ตั้มเอากลับไปใช้ของในบ้านเลยเด็กเอาเวลาเดิม
คืนนี้ถ้าว่าไม่ว่างแล้วไม่ได้ไป มีนัดไปเดี๋ยวนั่งกับพวกเด็กนี่ ไม่เปลือนะ
ไอ้ยะตั้งแต่ยังโง่เด็กนี่ก็ไม่ค่อยว่างเลยนะ
เห็นมั้งเลยมั้งเลยว่า
มีแฟนดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา อยู่ที่ว่าการจัดสรรเวลาของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบางคนอาจจะให้กับเพื่อนมากกับเพื่อนน้อย กับเพื่อนมากกับแฟนน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดสรรเวลายังไง
สรุปคือคนเรา
คือสรุปคือ มีแฟน ก็ดีคนละแบบครับอาจารย์แบบบางคนก็แบบมีแฟนก็คือแบบสบายใจแบบดีคนละแบบกับเพื่อนก็แบบลอยๆหนุกๆ
คนเราเมื่อถึงเวลาหนึ่งก็คงจะมีแฟนถูกไหมคะเพื่อนก็ยังต้องมีอยู่คราวนี้เนี่ยกลุ่มนี้มองว่าเอาเวลาเข้ามาเป็นเงื่อนไขถูกไหมคะจะจัดสรรยังไงดีอะระหว่างเพื่อนกับแฟนในมุมมองของพวกเราอะค่ะในเมื่อทรัพยากรที่มองคือเรื่องของเวลากับเงินถูกไหมคะจะจัดสรรไอ้สองตัวนี้ยังไงให้มีแฟนแล้วก็ไม่เสียเพื่อน
เอาเป็นว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับว่า เวลาผู้ชายเราเลือกผู้หญิงนะครับว่าจะดีหรือไม่ดีมันก็ต้องแบบถ้าดีเกินไปเนี่ยแบบเหมือนผ้าคดไว้จับมือไม่ได้จับไม้ไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ดีหรือจะเลวเกินไปแบบ ชั่วช้าสุดๆมีแฟน10 คนอย่างเงี้ยก็ไม่ดีมันต้องแบบ ร้ายนิดเลวหน่อยๆให้แบบพอมีสีสันกับชีวิตนะครับ
เอ่อตกลงคนนำกลุ่มสองคนมีแฟนหรือยัง
ผมยังไม่มีครับแต่เพื่อนผมก็เร็วๆนี้ครับ
เพราะว่าทำไมพออาจารย์ถามว่าให้จัดสรรเวลายังไงเนี่ยจริงๆเราต้องคิดอะเพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์ตรงอะนะคะเพราะฉะนั้นว่าที่กลุ่มนี้อยากนำเสนอก็คือว่า เวลาเรามีแฟนเรามีเพื่อนเนี่ยคือคุณจะต้องจัดสรรเรื่องเวลาเพื่อที่จะ
ไอ้ยะแต่งยาวเหรอเรื่องนี้ อันนี้ แสวงหากำไรสูงสุดใช่ไหมครับ อันนี้ จะกล่าวถึงเรื่อง diminishing marginal utility of sex อย่าแต่ว่าก่อนอื่นอย่าเข้าใจผิดอย่าเข้าใจผิดอย่าคิดไปไกลให้มองในแง่ของการศึกษา ก็คือจะกล่าวว่า คนเราเนี่ย เมื่อคุณคอนเซ็ปต์นะคนเราเนี่ยพอมีเซ็กครั้งแรกอะความพอใจมันสูง ถูกไหมความพอใจของเราจะสูง ครั้งที่สองอ่ะโอเคยังรออยู่ยังสูงอยู่ แต่พอครั้งถัดไปถัดไปถัดไปเนี่ยไปเป็นครั้งที่ infinity เนี่ย ก็จะแบบอ่ะไม่รอยแล้วไอ้โจ้แล้ว ก็จะแบบความพอใจก็จะลดน้อยลง แล้วก็ จึง ในการหาความพอใจสูงสุดเนี่ยก็คือแบบอยู่ที่ความสุขของความพอใจของคนทั้งสองฝ่าย demand ฝ่ายชายและ supply ฝ่ายหญิง ถ้ามันเท่ากันเนี่ยความพอใจก็จะเกิดขึ้นจุดสูงสุด แต่ว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มากแต่อีกฝ่ายหนึ่งให้น้อยมันก็จะเกิดแบบความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เข้าใจไหม
ขออนุญาตแทรกนิดนึงครับ
อ่า
แสดงว่าในมุมมองของเจ้าของบอร์ด จะมองความรักในมุมมองของเซ็กเพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ในมุมมองของเซ็กอย่างเดียวในตรงนี้นะ หรือว่าในที่นี้เมื่อกี้
เพราะเมื่อกี้ที่ได้ตอบมาครับ จากคำถามว่าจะแสวงหากำไรสูงสุดจากการมีแฟนได้ยังไง แล้วเจ้าของบอร์ดเนี่ยได้ตอบมาในมุมมองของ utility
โอเคสองไอ้หนึ่งเซ็ก utility เมื่อกี้หนึ่งเซ็กสองในเรื่องของความพอใจของทั้งสองคน ถ้า อันหนึ่งให้มากอันหนึ่งให้น้อย อาจจะเลิกกัน เพราะรักเราไม่เท่ากัน